แม่จะถ่ายรูป
ยายจะบอกให้ให้ก็ตอนน้องตอนน้องเล็งก่อนอ่ะ
พูน
น้องน้องก็พอหนูอ่ะเห็นเห็นป่า
บ่
แม่น
พูนไปอยู่พูนพูนนับไปพูนตะลุดไปอยู่พูน แต่หลานน้ำนึ่งยับมาหยังทางผีพูนไปพูนแม่ถ่ายรูปอยู่นี่ นั่งลงอยู่หันละแคมน้องอัน บอนอยากเมื่อจำบ่ฮะ